ผู้ทรงศีลนั่งสมาธิข้างริมน้ำ ได้ยินเสียงดิ้นรนในน้ำ ก็ลืมตาขึ้นเห็นแมงป่องตกอยู่ในน้ำ ท่านใช้มือช้อนมันขึ้นมา ขณะนั้นแมงป่องก็ชูหางขึ้นแล้วต่อยตรงไปที่มือท่าน ท่านปล่อยแมงป่องลงที่ฝั่งแล้วหลับตาทำสมาธิต่อ ผ่านไปสักครู่ก็ได้ยินเสียงอีก ท่านลืมตาขึ้นเห็นแมงป่องตกลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่ง ก็เอามือช้อนมันขึ้นมาอีกแน่นอน แมงป่องต่อยไปที่มือท่านอีก ท่านก็หลับตาทำสมาธิต่อ ผ่านไปสักครู่ก็เกิดขึ้นซ้ำอีก ชาวประมงที่นั่งอยู่ข้างๆก็พูดขึ้น ท่านทำไมช่างโง่จัง ไม่รู้หรือว่าแมงป่องมันต่อยคน ผู้ทรงศีลตอบว่า รู้ โดนมันต่อยสามครั้งแล้ว ชาวประมงพูดว่า แล้วท่านทำไมยังจะช่วยมันอีก ผู้ทรงศีล การต่อยคนเป็นสัญชาตญาณของมัน แต่ความเมตตาเอื้อเฟื้อเป็นสัญชาตญาณของเรา สัญชาตญาณของมันไม่สามารถมาเปลี่ยนสัญชาตญาณของเรา ขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงดิ้นรนในน้ำอีก แมงป่องตัวเดิมนั่นแหละ ท่านไม่รีรอที่จะเตรียมเอามือที่บวมไปช่วยมัน ขณะเดียวกันชาวประมงก็ยื่นกิ่งไม้ให้กับผู้ทรงศีล ท่านจึงใช้ไม้ช้อนแมงป่องขึ้นมา ชาวประมงยิ้มและพูดว่า ความเมตตานั้นดีนะท่าน ในเมื่อมีเมตตาต่อแมงป่องก็ต้องมีเมตตาต่อตัวเองด้วย ฉะนั้นความเมตตาในตัวเองก็ต้องมีวิธีการของความเมตตา ต้องดูแลตัวเองให้ดีเสียก่อน ถึงจะมีสิทธิ์ไปช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ทำให้ได้คิดถึงประโยคหนึ่งที่ผู้คนสมัยนี้มักชอบพูดกัน เดี๋ยวนี้จะทำตัวเป็นคนดีนั้นยาก ใช่แล้วสัญชาตญาณของคนดีคือทำความดี แต่ผู้ถูกช่วยอาจจะไม่ใช่คนดี และผลของการช่วยคนก็อาจจะไม่เกิดผลที่ดี แล้วทำไมจึงเป็นเช่นนี้ เหมือนกับชาวประมงพูดไว้ เมตตาต้องมีวิธีการของมัน ความเมตตานั้นดี ในเมื่อจะเมตตาต่อแมงป่องก็ต้องเมตตาต่อตัวเองด้วย ในความเป็นจริงกำลังเตือนเรา ต้องรู้จักรับผิดชอบต่อตัวเองก่อน ถึงจะสามารถรับผิดชอบต่อผู้อื่นได้อย่างแท้จริง คนที่รับผิดชอบต่อตัวเองไม่ได้แล้วคิดจะไปรับผิดชอบต่อผู้อื่นจะเป็นไปได้ไหม ดูแลตัวเองให้ดีสิ ถึงจะมีสิทธิ์ไปดูแลผู้อื่น สัญชาตญาณของแมงป่องนั้นต่อยคน แต่ของเราคือเมตตา สัญชาตญาณของมันไม่สามารถมาเปลี่ยนสัญชาตญาณของเราได้ ความดีนั้นเมตตานั้นดี ในเมื่อจะเมตตาต่อแมงป่องก็ต้องเมตตาต่อตัวเองด้วย จะไม่ให้ความเลวของผู้อื่นมามีอิทธิพลกับความดีของเรา จะไม่ยอมให้การกระทำหรือวาจาของผู้อื่นมามีผลต่อจิตใจและการกระทำของเรา ผู้มีปัญญาสามารถควบคุมอารมณ์ด้วยสติปัญญาของตัวเองได้ ผู้เขาปัญญาอารมณ์ของตนจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมและวาจาของผู้อื่น จงอย่าทอดทิ้งความดีของเราเพราะความเลวของผู้อื่น